สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นครพนมนะคะ เมืองริมโขงที่สวยงาม แล้วก็เอ่อเป็นที่ประดิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเลยก็คือพระติ้วพระเทียมที่วัดโอกาสศรีบัวบานค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของท่านกันนะคะ จากที่ดูข้อมูลมาเนี่ยตำนานน่าสนใจมากๆเลย มีทั้งปาฏิหาริย์ความเชื่อ คือมันผสมผสานกันอยู่เลยค่ะ
ใช่เลยครับ เรื่องของพระติ้วพระเทียมเนี่ยมันสะท้อนความผูกพันของคนลุ่มน้ำโขงกับพุทธศาสนาได้ดีมากๆเลยนะครับ มันเป็นการผสมผสานคือทั้งประวัติศาสตร์ท้องถิ่น แล้วก็เรื่องความเชื่อที่เอ่ออาจจะดูเหนือธรรมชาติหน่อยๆนะครับ
ค่ะ
น่าสนใจมาก
มันเป็นมากกว่าตำนานนะคะ มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของชุมชนแถวนั้นเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะ พระติ้ว จุดกำเนิดนี้ต้องย้อนไปไกลมากเลย สมัยอาณาจักรศรีโคตรบรูณนู่นเลยค่ะ ประมาณเอ่อพศหนึ่งสองสามแปด
ค่ะผม ใช่ครับ ตอนนั้นพระเจ้าสีโคตรบรูณหลวง ท่านเอ่อท่านอยากจะต่อเรือหลวงสักลำหนึ่ง
ครับ ก็เลยสั่งช่างไม้ไปหาไม้ตะเคียนดีๆหน่อยที่ดงเซกา ซึ่งปัจจุบันก็คือแถวแถวบ้านนาคำกลาง
ค่ะ และยังไงต่อคะ
ทีนี้การลากซุงสมัยก่อนนะครับ ต้องใช้ไม้หมอนรองใช่ไหมครับ ที่ทำจากไม้ติ้ว แต่ว่ามันมีไม้ติ้วอยู่ท่อนหนึ่งครับ ที่เอ่อไม่รู้เป็นยังไง ไม่ยอมให้ซุงทับ พอลากไม้ซุงมาถึงปุ๊บ ไม้ท่อนนี้มันกระเด้งออกมาทุกทีเลย
เอ้าเหรอคะ แปลกจัง
บางตำนานก็เล่าว่ามันกลิ้งตามท่อนซุงไปเลยนะครับ ดังติ้วติ้วติ้วอะไรแบบนี้
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ช่างไม้ก็เห็นว่าเออมันแปลกมันอัศจรรย์ ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลพระเจ้าศรีโคตรบุรุษหลวง
ค่ะ
พระองค์ท่านก็ทรงเห็นว่า โอ้ ไม่ใช่ไม้ธรรมดาแน่ๆ ต้องเป็นพญาไม้ ท่านก็เลยโปรดให้เอาไม้ท่อนนั้นนะครับ ไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูป
ก็คือองค์พระติ้วองค์แรกนี่เอง
ใช่ครับ เป็นปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง สามสิบเก้า เซน สูง หกสิบ เซน ลงรักปิดทองอย่างดีเลยนะครับ สร้างเสร็จประมาณปีพศหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ก็ถวายนามว่าพระเจ้าติ้ว ตอนแรกประดิษฐานไว้ที่วัดธาตุที่บ้านสำราญครับ
แต่ว่าชื่อตอนเราคือพระติ้วพระเทียม แสดงว่าเรื่องยังไม่จบแค่นี้ต้องมีองค์ที่สองคือพระเทียมด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือเวลาผ่านไปหลายร้อยปีเลย มาถึงสมัยพระเจ้าขัตติยวงศา อันนี้เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้หอพระที่วัดธาตุ ซึ่งตอนนั้นพระติ้วก็ประดิษฐานอยู่ที่นั่น ทุกคนก็เลยเข้าใจว่าเอ่อพระติ้วองค์เดิมคงถูกไฟเผาไปแล้ว
น่าเสียดายจังเลยค่ะ
ครับ ท่านก็เลยรับสั่งให้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหม่ขึ้นมาแทน ให้เหมือนองค์เดิมเป๊ะๆเลย ขนาดเท่ากัน แต่ว่าองค์ใหม่นี้ไม่ได้บุทองคำนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วทีนี้องค์เดิมล่ะคะทำไมถึงกลายมาเป็นพระคู่แฝดได้
นี่แหละครับคือจุดที่แบบว่าอัศจรรย์มากๆ คือ หลังจากสร้างองค์ใหม่ไปได้สัก สองสาม ปี ชาวบ้านที่ไปหาปลากลางแม่น้ำโขงนะครับ
ค่ะ
ดันไปเจอพระติ้วองค์เดิม ลอยวนอยู่ในวังน้ำวนกลางแม่น้ำโขงเลยครับ
โห จริงเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลย
ครับผม เรื่องนี้ยิ่งทำให้คนเชื่อเรื่องพญานาคเข้าไปใหญ่เลยครับ คือเชื่อกันว่าพญานาคที่ดูแลแม่น้ำโขงเนี่ย ท่านช่วยเอาพระติ้วออกจากกองไฟไป
อ๋อ เอาไปเก็บไว้ที่เมืองบาดาล
ประมาณนั้นครับ เอาไปเก็บไว้ก่อน แล้วพอถึงเวลาอันควรก็เหมือนกับว่านำกลับขึ้นมาคืนให้ ซึ่งมันก็โยงกับตำนานรูพญานาคหลังโบสถ์วัดท่าสำราญด้วยนะครับ
อืม แสดงว่าตำนานพญานาคกับแม่น้ำโขงนี่ผูกพันกับคนแถบนี้มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ พอเจอองค์เดิมกลับมาแบบเนี้ย พระเจ้าขัตติยวงศาเนี่ยท่านก็ดีใจมากปิติยินดีมาก
ค่ะ
ก็เลยสั่งเอาทองคำมาอีกหนัก สามสิบ บาทเลยนะครับ ให้ช่างเอาไปบุหุ้มองค์พระติ้วองค์เดิมทั้งองค์เลย แล้วก็ให้คงชื่อเดิมไว้ว่าพระติ้ว
แล้วองค์ที่สร้างใหม่ล่ะคะ
องค์ที่สร้างขึ้นมาแทนตอนแรกนะครับ ก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่ว่า พระเทียม ก็เลยกลายเป็นพระพุทธรูปคู่แฝดคู่บ้านคู่เมืองนครพนมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วท่านมาอยู่ที่วัดโอกาสศรีบัวบาน ซึ่งเป็นวัดปัจจุบันได้ยังไงคะ
ก็เวลาผ่านไปอีกครับ จนถึงราวๆพศ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด สมัยพระบรมราชาพรพระมา ท่านเป็นเจ้าเมืองนครพนมตอนนั้น ท่านก็บูรณะวัดศรีบัวบาน ซึ่งวัดนี้จริงๆเก่าแก่มากนะครับ สร้างตั้งแต่พศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โน่น
ค่ะ
ท่านก็เห็นว่าเอ่อวัดท่าที่ประดิษฐานเดิมอยู่ อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่แล้ว ก็เลยอัญเชิญทั้งพระติ้วและพระเทียมมาไว้ที่วัดศรีบัวบานแทน แล้วก็เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดโอกาส แต่ก็ยังเติมสร้อยเดิมด้วยเป็นวัดโอกาสศรีบัวบานอย่างทุกวันนี้แหละครับ
พอมาอยู่ที่วัดโอกาสก็เลยประดิษฐานคู่กันมาตลอดเลย องค์ขวาก็คือพระติ้วองค์เดิม ที่บูทองคำทั้งองค์ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ส่วนองค์ซ้ายก็คือพระเทียมที่ลงรักปิดทอง
ใช่ครับ เดิมองค์พระเทียมไม่ได้ปิดทองนะครับ แต่ต่อมาก็คงมีการลงรักปิดทอง
ผู้คนก็เชื่อกันว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยใช่ไหมคะ ช่วยเรื่องดับทุกข์ บันดาลโชคลาภโอกาสดีๆ
ครับผม มีความเชื่อแบบนั้นจริงๆ แล้วก็มีประเพณีสำคัญคือการสรงน้ำท่านทุกปี วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก หรือวันวิสาขาบูชานั่นแหละครับ บางทีก็จัดช่วงสงกรานต์ด้วย ประเพณีนี้ก็ยังทำกันอยู่จนถึงทุกวันนี้เลย
แสดงถึงความศรัทธาที่เหนียวแน่นจริงๆค่ะ
ครับ ยังมีอีกนิดนึงครับ ปี สองพันส สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมัยที่หลวงปู่คำพันธ์ท่านเป็นเจ้าอาวาส ก็มีการสร้างเหรียญรุ่นแรกออกมาด้วย เป็นเนื้อเมฆพัด ซึ่งตอนนี้โอ้โห หายากมากๆ แล้วก็มีราคาสูงเลยทีเดียวครับ
แต่ก็มีเรื่องน่าเสียใจเกิดขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ กับองค์พระเทียม
ใช่ครับ อันนี้น่าเศร้ามาก คือเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ องค์พระเทียมองค์จริงเลยนะครับ ถูกขโมยไปจากวิหาร
โห โดนขโมยไปเหรอคะ
ครับผม แล้วจนถึงวันนี้ก็ยังตามคืนมาไม่ได้เลยครับทำให้องค์ที่ประดิษฐานคู่กับพระติ้วองค์จริงในปัจจุบันนี้ ก็เลยต้องเป็นองค์จำลองที่สร้างขึ้นมาแทน
โห น่าเสียดายมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วเส้นทางของพระติ้วพระเทียมนี่คือผ่านเรื่องราวมายาวนานมาก ๆ นะคะ ตั้งแต่ไม้ติ้วธรรมดาธรรมดาที่แสดงปาฏิหาริย์การรอดจากไฟไหม้ จนมาเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่คนนครพนมนี่เคารพศรัทธามาก ๆ แม้ว่าปัจจุบันองค์พระเทียมองค์จริงจะไม่อยู่แล้วก็ตาม
ครับผม แต่ตำนานความศรัทธาก็ยังอยู่เหมือนเดิม เข้มข้นเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันก็น่าคิดต่อนะครับ ชวนให้เราเออลองมองดูว่าการที่ตำนานหรือความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันยังคงอยู่ได้ แล้วก็สืบทอดต่อกันมาได้เรื่อยๆ ทั้งๆที่องค์พระจริง ๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป หรือแม้กระทั่งหายไปแล้ว อย่างกรณีพระเทียม ทั้งองค์ที่สร้างจำลองขึ้นมาครั้งแรก หรือองค์จริงที่ถูกขโมยไป
ค่ะ
มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับพลังของความเชื่อ หรือว่าเรื่องเล่าที่มันอยู่ในชุมชนล่ะครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วความศักดิ์สิทธิ์ที่คนเขารู้สึกกันเนี่ยมันอยู่ที่องค์พระวัตถุจริง ๆ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่พลังศรัทธาในใจของคนกันแน่ อันนี้น่าคิดนะครับ